สวัสดีทุกท่าน รายการตาที่ 3 มองโลกพาท่านท่องโลก วันนี้ขอพูดคุยในหัวข้อคำพยากรณ์ของจีนโบราณ เกี่ยวกับโรคระบาดครั้งนี้ สิ่งสำคัญที่สุดคือเขาได้กำหนดไว้แล้ว วันเวลาของการสิ้นสุดของหายนะครั้งนี้ด้วย เกี่ยวกับการพยากรณ์การทำนายต่างๆ รายการของเราได้นำเสนอไปหลายวิดีโอแล้ว การทำนายเหล่านี้ต่างได้รับการพิสูจน์มาแล้ว จากหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วโลก ทำให้เราตกตะลึงกับสิ่งลึกลับเหล่านี้ ซึ่งมนุษย์ยังไม่สามารถค้นหาคำตอบได้ วันนี้เราขอแบ่งปันเรื่องราวของนักพยากรณ์ที่เรียกว่าชื่อดังที่สุดในจีนเลยก็ว่าได้ เขาชื่อหลิวปั๋วเวิน แต่เขาไม่ใช่คนในยุคปัจจุบัน เขาอยู่เมื่อ 646 ปีก่อน ในช่วงสมัยราชวงศ์หมิง เขาเป็นทั้งนักยุทธศาสตร์การทหาร นักการเมือง และนักประพันธ์กวีแห่งราชวงศ์หมิง ขณะเดียวกัน เขาเป็นหนึ่งในสามของนักพยากรณ์ชื่อดัง ในบรรดาคำทำนายในประวัติศาสตร์ สิ่งที่เขาพยากรณ์ไว้ชัดเจนและแม่นยำมาก ทำนายเหตุการณ์สำคัญที่กำลังเกิดขึ้นในวันนี้ เขามีหนังสือคำทำนายหลักๆอยู่ 3 เล่ม ได้แก่ ทุยเปยถู เชาปิ่งเกือ และจิ้วเจี๋ยเปยเหวิน ในวิดีโอนี้เราจะรวบรวมคำทำนายจากหนังสือ 3 เล่มนี้มาพูดคุยกัน โปรดกดติดตามรายการ มาหาคำตอบนี้จากการทำนายของหลิวปั๋วเวิน เขาได้เน้นย้ำในคำทำนายของเขาว่า ปัจจุบันเป็นช่วงเวลาแห่งการแก้ปัญหาที่ยิ่งใหญ่สำหรับมนุษยชาติ และภัยพิบัติครั้งใหญ่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ นอกจากนี้ตามคำทำนายของหลิวปั๋วเวิน โรคระบาดนี้มีมากกว่าหนึ่งครั้ง และมีแนวโน้มว่าผู้คนจำนวนมากจะตายลง น่ากลัวมากจริงๆ จำนวนผู้เสียชีวิตสูงมาก ตามคำทำนายของนักทำนายอีกท่านหนึ่ง ซึ่งพูดว่ามี 10 คนจะตาย 9 คน ถ้าถามว่าจะเกิดโรคระบาดเมื่อไร เรามาดูคำทำนายที่ถูกต้องกัน ในเดือนกันยายน ฤดูหนาว และตุลาคม ช่วงเวลาของการระบาดของโรคระบาดในครั้งนี้เริ่มตั้งแต่ปี 2019 มีการทำนายว่าโรคนี้จะเริ่มปรากฏในเดือนตุลาคมตามปฏิทินจันทรคติจีน เราพบกรณีคนแรกที่มีอาการเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2019 ระยะเวลาฟักเชื้อของไวรัสนี้น้อยที่สุด โดยปกติประมาณ 2 สัปดาห์ ดังนั้นเคสแรกติดเชื้อน่าจะประมาณเดือนตุลาคมของปี 2019 นั่นคือการทำนายการติดเชื้อในเดือนตุลาคมทางจันทรคติ เห็นได้ชัดว่าคำทำนายได้สอดคล้องกับความเป็นจริงอย่างสมบูรณ์แบบมากทีเดียว ซึ่งเป็นการยืนยันช่วงเวลาของการระบาดของโรคระบาดนี้ จากนั้นปีหมูและปีหนู เป็นอีกครั้งที่ช่วงเวลาของการระบาดของไวรัสโคโรนาถูกกำหนดไว้ โดยกล่าวว่าโรคระบาดเกิดขึ้นโดยตรงในปีหมูและปีหนู ที่จะเกิดขึ้นเป็นปีหมูในปี 2019 และในปี 2020 ซึ่งเป็นปีหนู คำทำนายแม่นยำมาก จากนั้นเราดูที่จารึกของจินหลิวเปเหวิน ข้อความของหนังสือนี้ได้ทำนายว่า โรคระบาดจะเริ่มต้นขึ้นในปี 2003 นั่นก็คือโรคซาร์ส ไวรัสโคโรนาในวันนี้เป็นการกลายพันธุ์ของไวรัสซาร์สในปี 2003 อันที่จริงเป็นความต่อเนื่องของการแพร่ระบาดของโรคซาร์สในปี 2003 โรคระบาดนี้หมายความว่ามันแพร่กระจายทางอากาศ รวมถึงโรคซาร์สในปี 2003 เชื้อโรคชนิดนี้มันแพร่กระจายโดยผ่านทางอากาศ ปี 2003 เป็นปีแพะ ดังนั้นในคำทำนาย หมายความว่าโรคระบาดเริ่มขึ้นในปี 2003 ในปีแพะ และระบาดอย่างรุนแรงมาก เมื่อโรคซาร์สระบาดในปี 2003 ยังสร้างความตื่นตระหนกไปทั่วโลก นอกจากนี้ยังมีผู้คนจำนวนมากติดเชื้อ โดยเฉพาะไวรัสโคโรนาของจีนในปี 2019 จนถึงเวลานี้ จากนั้นอาจจะมีคลื่นลูกที่ 3 ปรากฏได้ตลอดเวลา คำทำนายบอกว่าโรคระบาดนี้ร้ายกาจมาก มาอย่างท่วมท้นสะเทือนแผ่นดิน มาตรการป้องกันเกือบทั้งหมดไม่ได้ผล สิ่งนี้ยังทำให้คลื่นลูกที่ 3 ของไวรัสที่ซุ่มซ่อนอยู่ดูน่ากลัวมาก และอันตรายอย่างยิ่ง เรามาดูที่หลิวปัวเวินกล่าวเกี่ยวกับระลอกที่ 3 ว่ากันว่าเดือนมีนาคมและเดือนพฤษภาคม เทพแห่งโรคระบาดจะมาเยือน ในเดือนสิงหาคมและกันยายน คนชั่วร้ายจะตาย แล้วเขาบอกว่าจะมีคนตายบนท้องถนนนับไม่ถ้วน หากมี 10,000 คนจะตาย 9,000 คน เหมือนกับเมื่อก่อน 10 คนจะตาย 9 คน ครั้งนี้อันตรายที่สุด ช่วงเดือนมีนาคมหรือพฤษภาคมเป็นช่วงที่โรคเพิ่งระบาด กล่าวคือ การระบาดครั้งที่ 3 จะเริ่มต้นขึ้นในเดือนมีนาคมและพฤษภาคม ของปฏิทินจันทรคติในปีใดปีหนึ่ง ในเดือนสิงหาคมหรือกันยายน มี 10 คนจะตาย 9 คน ผู้คนจะอยู่ด้วยความระแวงใจ เกษตรกรรมไร้ผลเก็บเกี่ยว ส่วนใหญ่ไม่มียารักษา และไม่มีใครสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ ว่ากันว่าไวรัสนี้ไม่มีทางรักษา ไม่มีใครรักษาได้ และไม่มีวิธีการรักษา คุณสามารถเห็นส่วนที่แย่ที่สุดของคลื่นลูกที่ 3 นี้ กล่าวคือ คลื่นลูกที่ 3 ที่กล่าวถึงอาจจะเริ่มปะทุขึ้นในปฏิทินจันทรคติที่ 3 และ 5 ของปีถัดไป ภายในสิ้นเดือนสิงหาคมและกันยายน อาจจะเริ่มเกิดการปะทุในปฏิทินจันทรคติของปีนั้น การเสียชีวิตอยู่ที่อัตรา 9 ใน 10 คน สรุปคือการระบาดแบ่งออกเป็น 3 ระลอก ครั้งแรกคือโรคซาร์สในปี 2003 ต่อมาตามด้วยไวรัสโคโรนาในปี 2019 ลากยาวมาถึงทุกวันนี้ ระลอกที่ 3 จะเริ่มในเดือนมีนาคมและพฤษภาคม และอาจจะสิ้นสุดในเดือนสิงหาคมและกันยายน ระลอกที่ 3 จะมีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก ตัวเลขนั้นสูงเกินกว่าจะจินตนาการได้ หนังสือคำทำนายของ 3 เล่มได้พูดถึงเวลาการสิ้นสุดของโรคระบาด ก็คือในเดือนสิงหาคมหรือกันยายนของปีใดปีหนึ่ง นอกจากคำทำนายของหลิวปั๋วเวินแล้ว ยังมีคำทำนายอื่นๆอีกมากมายที่พยากรณ์ไว้ เวลานี้เป็นเวลาแห่งหายนะของมนุษย์ แล้วภัยพิบัติของมนุษย์ในปัจจุบันจะสิ้นสุดลงเมื่อใด เรามามองหาคำตอบจากหนังสือของหลิวปั๋วเวิน เขากล่าวว่า ระวังความทุกข์ยากของทุกคน และเฝ้ามองปีมังกรและปีมะเส็ง ปีมังกรปีมะเส็งที่พูดในที่นี้ นั่นคือให้พ้นจากปี 2024 ถึง 2025 มนุษย์จะถือว่าผ่านช่วงเวลาอันตรายนี้ไปแล้ว จากนั้นหลิวปั๋วเวินกล่าวในหนังสือที่พูดถึงโศกนาฏกรรมว่า
สำหรับหยินเหม่าเฉินซื่อ 4 ปีที่นี่
เขาชี้ให้เห็นว่าภัยพิบัติจะดำเนินต่อไปถึงปีที่ 4 ของหยินเหม่า นั่นคือจากปี 2022 ถึง 2025 เป็น 4 ปีพอดี มันก็ได้ยืนยันเรื่องเวลาซึ่งกันและกันแล้ว นั่นคือเวลาสิ้นสุดของช่วงเวลาอันเลวร้ายที่สุดของโรคระบาด ซึ่งก็คือปี 2025 ตามการพยากรณ์ของสำนักอื่นๆ และของภาษาอื่น ล้วนชี้ไปทางปี 2025 เช่นเดียวกัน ตามคำทำนายที่ว่าระหว่างปี 2020 ถึง 2025 เป็นช่วงเวลาการเกิดโรคภัยพิบัติอันใหญ่หลวงสำหรับมนุษยชาติทั้งปวง จะเกิดภัยธรรมชาติต่างๆ และภัยที่มนุษย์สร้างขึ้น ซึ่งล้วนจะเป็นสิ่งที่อันตรายอย่างยิ่ง อาจจะมีผู้คนจำนวนมากเสียชีวิตในกระบวนการนี้ รายการตาที่ 3 มองโลก พาท่านท่องโลก วันนี้ขอพูดคุยเพียงเท่านี้ โปรดกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณทุกท่านและพบกันใหม่